จิ้มออกไปก็คือมองหาตัวเดินเวลาเดิน ท่าเดินจาก
เออ สาม
เข้าไปหรือว่า
อี พี ที่
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีกฎเกณฑ์ ตายตัว
ที่
นะครับว่าคุณจะ
ที่ร้อยเก้า
ก็คือ
ที่ร้อยสาม
การเชื่อมเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งก็เป็นลักษณะของการเชื่อมแบบแบบถอยหลังอ่ะ
ดูเป็นตัวเองแล้ว แล้วน้อง
นะไม่ใช่ไม่ใช่ไปทางนี้
แรก ไหนนะนะ
แต่ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ก็คือถ้าจากฝั่งนี้ก็ไปนี่ไม่ใช่แล้ว
ที่มันมา
ถ้าคุณจะเชื่อมไปด้านนู้นคุณก็ต้องพลิก
แค่
เปลี่ยนมุ้งลวดมาไว้ด้านนี้ เชื่อมจากนี้ไป คือเราจะไม่ผลักไปข้างหน้าเอาเอาง่ายๆนะไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งการเชื่อมไหน
แค่
แต่มันก็จะมีเอ่อถ้าถ้าเป็นเหล็กหนาที่เราเชื่อม มันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่มันลักษณะเหมือนเหมือนผลักไปข้างหน้าก็คือถ้าตั้งเชื่อมขึ้นถูกไหมครับ อ่า ถ้าตั้งเชื่อมขึ้นอันนั้นมันเหมาะสำหรับเหล็กหนา นะไม่สามารถที่จะเชื่อมเหล็กบาง ได้ตลอดรอดฝั่งเอาง่ายๆ ก็คือทะลุก่อนเลยแค่แค่ สตาร์ทสักไม่ถึง กี่วินาทีเนี่ยมันทะลุพรวดเลยถ้าเหล็กบางเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ คือไม่ไม่ไม่ใช่เทคนิควิธีที่เหมาะสมสำหรับเชื่อมงานราง นะครับ อันนี้รอยต่อชนจบแล้ว นะครับ รอยต่อชน จบแล้ว